ครับวันนี้ทุกท่านเชิญพบกับ ChoeroQ แมคโดนัลล์นะครับ อันนี้เป็นชุด Happy Meal ของญี่ปุ่นนะฮะ ก็ก่อนทำก็อย่าลืม add ไลน์ UNICEF Donation นะครับ และ Official UNICEF Donation เพื่อร่วมทำบุญกับ UNICEF นะครับ เพื่อช่วยสนับสนุนทางด้านอาหาร ยารักษาโรค แล้วก็การศึกษา แล้วก็ความปลอดภัยของเด็กในประเทศที่มีสงครามนะครับ มาร่วมทำบุญด้วยกัน โอเค เชิญพบกับรถได้เลยนะครับ คันนี้เป็น ChoeroQ นะครับ ChoeroQ แมคโดนัลล์ คันนี้เป็นโฟล์คสวาเกนนะครับ แต่เป็น ChoeroQ คันนี้เป็น ChoeroQ นะฮะ มินิบัสคิว ยนเซโรยนแม็กคูณโชโรคิว โจโร แล้วก็คิวนะ M คือแมคโดนัลล์คูณกับใคร คูณกับโจโรคิวนะฮะ คันนี้เป็นสีขาวชมพูสวยนะฮะ Lady Pink คันนี้มีลานวิ่งได้นะฮะ คันนี้มีลานวิ่งได้ พร้อมไหมฮะ ไปแล้ว อีกรอบนะฮะ ไปสิลืม เป็นรถที่มีลานไถนะฮะ วิ่งไปวิ่งมาได้นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ ขออนุญาตนะครับ ใช้มือเนาะ ประมาณนี้นะฮะ ไปเลยฮะ ขออนุญาตนะฮะ ประมาณนั้น ทุกท่านพร้อมนะฮะ ค่อนข้างมาแรงไปหน่อย แต่โอเคคันนี้เป็น ChoeroQ จริงๆนะฮะ ขออนุญาตใช้มือ ChoeroQ โทมี่ Made for McDonald's สองศูนย์หนึ่งเก้า นะฮะ ChoeroQ ของแท้เลย เป็นทอมมี่ ChoeroQ ครับ โทมี่ ChoeroQ แต่ทำเพื่อให้จำหน่ายในแมคโดนัลล์เท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้น ท่านที่จะได้ของเล่นชิ้นนี้มาจะต้องไปกินแม็ก ต้องไปทานแม็กในญี่ปุ่นมานะ ถึงจะได้ถ้าไม่ทานแม็กที่ญี่ปุ่นก็คือต้องหาซื้อนะฮะ ค่อนข้างจะเป็นของที่แปลกดีเหมือนกัน รถที่วิ่งลอยๆยกขึ้นยกลงนะฮะ อีกทีฮะ ปกติรถจะสวยใช่ไหมฮะ วิ่งล้อตรง อันนี้วิ่งล้อขยกขยเยกขยกขยเยกขยกขยเยก เราก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะเพราะอะไรนะ แต่เท่าที่รู้คือเป็นการดีไซน์ของเขา นะก็สนุกดี การที่ได้สะสมก็เป็นเรื่องที่สนุกดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นโชโลคิวสำหรับแมคโดนัลล์เท่านั้น มาตอนแรกสติกเกอร์ที่แปะล้อครบ เล่นไปเล่นมาถลอกลอกแล้วก็เริ่ม ใช่ฮะ แต่ก็ยังเป็นโฟกอยู่นะ ยังไงก็ยังดูเป็นโฟกใช่ไหมฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ อย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟนะครับ UNICEF Donation Thailand นะครับ แอดไลน์ Official UNICEF Donation นะครับ คือบริจาค ยูนิเซฟนะ แล้วก็ถามเขาว่าจะสนับสนุนยูนิเซฟยังไงนะฮะ ก็ร่วมบุญไปนะฮะ ท่านใดต้องการใบกำกับภาษีก็ถ้าก็ถ้าร่วมทำบุญเยอะก็ หักภาษีได้นะ แต่ว่าจะต้องขอใบกำกับภาษีที่ ยูนิเซฟ Thailand นะฮะ สาขาประเทศไทยนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนะครับ ให้ดูอีกรอบว่า มินิบัส คิว ศูนย์สี่ แมคโดนัลล์ คูณโจโลคิวนะฮะ ไปก่อนนะทุกท่านขอบพระคุณครับ